ที่มันดีก็เพราะว่า FlowAccount เนี่ยเขาจะมีถ้าเราไปเป็นสมัครเป็นอะไรนะตัวแทนเขา
เป็น partner
เป็น partner เขาเนี่ยในจังหวัดไหนก็ตามผู้ประกอบการอยากจะใช้ FlowAccount เนี่ยก็จะต้องติดต่อไปผ่านในพื้นที่นั้น หรือมาติดต่อผ่าน FlowAccount เขาก็ยิงไปที่จังหวัด คนนี้อยู่ในสระแก้วก็จะได้ลูกค้าจาก FlowAccount แนะนำมา อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ FlowAccount เขาทำตลาดลักษณะแบบนี้ ดังนั้นใครที่ไปเป็น partner กับเขาคุณก็จะมีโอกาสทางเลือกเพิ่มขึ้นนั่นแหละในการหาเงิน คุณอาจจะขาย Express ด้วยขาย FlowAccount ด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า FlowAccount นี่เขาจะจัดจับกลุ่มจับก้อนเขาทุกปี มีการอบรมเจอกันทุกปี
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งนะสำหรับท่านไหนที่จะเปิดสำนักงานบัญชีหมายความว่าหลังจากเรียนปิดบัญชีไปแล้ว น้องๆทำงานในสำนักงานบัญชีวันหนึ่งอยากจะออกมาเปิดสำนักงานบัญชีของตัวเองหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อยากจะเปิดสำนักงานบัญชีตัวเอง เข้าไปเป็น partner กับทาง FlowAccount สมัครเข้าไปนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยใช้ FlowAccount ด้วยนะในการทำบัญชี เมื่อใช้ FlowAccount ในการทำบัญชีเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ แล้วเราก็บอกว่าเราเนี่ยอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดนะคะ จะมีผู้ประกอบการเหมือนกันที่ใช้ FlowAccount แล้วยังไม่มีบัญชีดูแล เขาจะส่งมาหาเราเลย แต่อันนั้นขึ้นอยู่กับความสามารถเราแล้วค่ะในเรื่องของการพูด เราจะสามารถปิด job ได้ไหม ปิดการขายได้ไหม